สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับเกม Train Rejector Remaster นั่นเองนะ เราก็จะมาต่อจาก part แล้วกันนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะมาต่อจาก part แล้วนะครับผม ซึ่ง part ที่แล้วเราก็มายืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมก็ได้มาดูจุดๆนี้เรียบร้อยนะครับผมนะ ว่ามันคืออะไรนะครับผมนะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นคำใบ้ให้เราไปต่อนะครับผมนะ ผมจะไปเลยละกันนะครับไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปกันเลยนะครับผมนะ อ่า เรียบร้อย ไปซะขนาดนี้มีหรือที่คนอย่างผมจะไม่รู้ ไปกันเลยนะครับ แล้วก็ผมใส่หูฟังอัดเกมนี้อยู่นะครับผมเพื่อให้ได้รับอรรถรสที่เต็มที่นะผมนะอะไรเนี่ย อืม ดูเหมือนว่ามันจะมีบางอย่างหายไปนะ อุ้ย น้ำ Remember with you คุณจะสามารถจำได้กับสิ่งที่คุณทำบางอย่างลงไปเท่านั้น จะไม่สามารถไปได้อะ อ้าว คิดว่าจะได้ลุยน้ำไปแล้วแท้ๆดูเหมือนว่านี่จะเป็นโรงของของใครสักคนนะ เป็นที่นอนของใครสักคน มันโรงนั่นแหละเพื่อน เอ๊ะ เสียงอะไรวะ อ้าว รีบปิดแล้วนี่หว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะ เจอกุญแจแล้วแฮะ ไม่สามารถขยับอะไรได้เลย Later Later ทีหลังก่อน เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะ เอาไว้ทีหลังหมดเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วมันคืออะไรเลยเนี่ย เปิดได้ไหม ประตูมันล็อกน่ะ เอ้ย เชี่ยอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ ประตูล็อก อืมไปที่ว่าคือกุญแจหรือเปล่า นั่นไง กุญแจจริงด้วย ฮะ ฉันอยู่ที่นี่อีกแล้วเหรอ ถูกเหมือนว่าฉันจะไปต้องกลับออกไปนะ The X This Activity ฉันรู้สึกได้ ถึงความแปลกที่นี่ ฉันต้องไปแล้ว ดูรอบๆสิ หึ อะไรอะ ชีวิตของนายเนี่ยก็ไม่ต่างอะไม่จำเป็นจะต้องผูกไว้กับมันหรอกนะ นายก็มีชีวิตของนายเอง นายจำเป็นต้องมีพื้นที่ให้ แล้วนายก็จำเป็นต้องหา นายไม่จำเป็นต้องหาสักทางหนึ่ง นายเลือกไปแล้ว จำมันให้ได้สิ อะไรวะเนี่ย จำมันให้ได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ อะไรเนี่ย มันคืออะไร ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย อันนี้มันใช้งานไม่ได้เนี่ย ฮะ ผีเหรอ ดูเหมือนว่าเขาต้องการพยายามหาสักอย่างเกี่ยวกับ เขาจะพยายามจะตามหาฉันเพื่อไม่ให้ฉันไปหากุญแจแห่งความลับนั่นน่ะ เออ แล้วทีนี้คุณพี่โทรหา ได้ยังครับ อ้าว Help Help Us ได้ถูกขีดฆ่าไปแล้วด้วย มันล็อกเนี่ย เปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้เกณฑ์ อืม โอเคนะครับผมนะ ผมรู้ละ ดูเหมือนเราจะไม่ต้องอาจจะทำอะไรกับบันไดนี้ได้ อย่างเงี้ยได้จริงด้วย เพราะว่าเราอาจจะสามารถเอาไปพาดไปตรงจุดที่มันมีน้ำได้นะครับผมนะ ก็คือเราสามารถเอาไปพาดตรงจุดที่มีน้ำได้นะครับ ไป let's go อ่า ไปกันเลย What the hell อะไรวะน่ะ คน อ๋อ ดูอีกรอบดิ อืม ตัวเอกจดเอาไว้ นายเนี่ยมันช่างเก่งกล้าด้านการจดจริงๆเลยนะเพื่อน นายเก่งมากๆเลย มาดูสิ่งที่ไอ้นี่จดไว้สิ โอ้ ใช่ย่อยไม่เบาเลยนี่หว่าพ่อหนุ่ม จดได้ดีมากเลยนี่หว่า ใช่ย่อยนะเนี่ย อืม อ่ะผมปลดล็อกแล้วละ ก็คือผมทำการเนี่ย ผมปลดล็อกแล้วละเมื่อกี้ แต่คุณคงจะไม่เห็นแล้วแหละ อ่ะ ดูเหมือนมันจะทำงานไปแล้วนะ ผมปลดล็อกไปแล้วนะผมนะ เมื่อกี้นะ ลองมั่วดูแต่ก็ใช่นะ ปิดละ อืม นี่ดูต้องไปทำอะไรอีกวะเนี่ย แป๊บนะครับเดี๋ยวผมขอไปจำแป๊บนึงนะ ก็นะผมนะ เราก็จะมาขายอีกรอบ ปึ๊บ ประตูเปิดแล้วละไป ไปสโกโลสเก็ตเลย อะไรอีกฟะเนี่ย อะไรอีกฟะ ฮะ เช่อะไรครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ยังไงเอ่ย ไม่ใช่เหรอ อืม เราต้องทำยังไงวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยฮะอันนี้ ดูเหมือนว่าเราจะเปิดไม่ได้นะ ดังนั้นก็ ลองไปจุดหนึ่งดีกว่านะผมนะ โอ้ ประตูเปิดแล้วเหรอ อยู่สองทางแฮะ ทางนี้เราก็ไปได้นะเนี่ย ทำไมคุณถึงพยายามมอง มองหาที่อย่างนี้ล่ะ ฉัน เหมือนฉันจะพยายามต้องเปิดประตูที่นี่ แต่ว่าฉันไม่สามารถทำมันได้ เพราะว่าฉันยังไม่พร้อม ผมจำเป็นจะต้องหา ทุกอย่างเพื่อไปกุญแจทั้งหมด เพื่อไปเอากุญแจทั้งหมดเหรอ ประตูเปิด เนี่ยเหมือนเป็นรูเหมือนเป็นห้องของฉันเลย เหมือนมันเหมือนเป็นห้องจากความทรงจำเลย ดวงดาวนั้นนำพาไปซึ่งแสงสว่าง นี่มันเป็นทีวีที่ฉันชอบเปิดดูในตอนเด็กเนี่ย กุญแจเหรอ ฉันได้กุญแจมาอีกอันหนึ่งแล้ว ด้านนอกนะมันมันหนาวมากเลยแหละ มันหนาวมากเลยนะ อืม นั่นมันไอตัวชุดขาวใช่ปะ ไปอีกรอบหนึ่งนะผมไป Let's go เลยครั้งนี้ ลงแล้วเหรอ ว้าว ไปอีกรอบหนึ่งแล้ว ว้าว อีกสองอันที่ฉันต้องไป เหลืออีกสองที่ฉันต้องไปเอา ประตูนั้นใกล้จะเปิดมากขึ้นทุกที คุณจำเป็นจะต้องพยายามอีกสักหน่อย เพื่อเปิดมันนะ บนทางสู่ด้านนอก ผมต้องเปิดมันไปให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมต้องไป ด้วยตัวของผมเอง หึ อะไรอะ อะไรเนี่ย หึใช่จริงด้วยเหรอ ว้าว น่าแปลกมากๆเลย หมดแล้วอย่างนั้นเหรอ มันเป็นโบกี้รถไฟเลยฮะ มันปิดนะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย ในคืนนั้นน่ะ ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันเคยจุด ฉันไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ เหมือนฉันจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างในหัวฉันนะ อะไรอ่ะ มันล็อกน่ะ มันล็อกเหมือนกัน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นตั๋วนะ แล้วก็บอกชื่อของแต่ละคนด้วย สองเหรอ ฉัน ไม่สามารถจุดเขาได้ ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่มีวัน หามาเจออีกต่อไปแล้ว ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสิ่งสิ่งนี้มันมาถึงที่นี่ได้ยังไงเนี่ย มันคือป้ายภาษีเหรอ หนึ่งสิบสิบสองเหรอ ฟิโฟลาว ก็นะผม part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้ครับผมไว้ติดตามกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ